สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คก่อน
นี่
โอเคครับวันนี้นะเรามางานแต่งของบอส369นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแบบ
อะไร เอาใหม่เอาใหม่ เชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราไม่มีการตั้งไฟไม่มีการผู้ช่วยไม่มีไฟสักดวงหนึ่งนะฮะเรามีแค่
ใช่ ใช่ครับ มีแค่
ออสโมแค่ตัวเดียว
เย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศในงานเป็นไงกันบ้างครับ
้
go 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 go
Let's go ครับ
ถ่ายวิดีโอนะครับอย่าไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดจะมีคนมาทวงรูปพี่บู
แน่
เดี๋ยววันนี้เรามี Morning Dip นะครับอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาตั้งกันเสร็จหรือยังจริง Morning Dip
อ๋อ Morning Dip
Morning Dip จริงๆเราจะต้องมากันตอนกี่โมง7 โมง
เซเว่นครับเซเว่น
ทำไม7 โมง
เราจะ Morning Dip จริงไหมฮะ
มานี่มานี่มานี่
เอาไปทางนี้
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวกูจะไปตาม
หุ้ยตรงนี้โคตรสวยอะเรากำลังจะไปที่โซนที่เขาดริปกาแฟนะครับผมอุ้ยอย่างตึงโคตรเท่ดูครับ นี่เป็นไง เป็นยังไงพี่เย็นเลยครับ นี่ครับนี่ครับพี่เย็นนะครับคนพี่เย็นนะครับ
ใกล้ใกล้จัดเลย
ครับนี่ครับอุ้ยแล้วรถอย่างเท่ครับ แล้วรถพี่เย็นอย่างตึง นี่ระหว่างนี้รอเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวอยู่นู่นครับชั้นไหนไม่รู้ครับแถวนู้นแหละ
กี่กล้องวันนี้ว่ามาเลย
วันนี้กล้องเดียววันนี้เลย
หนึ่งครับ
ไม่เชื่อ
เราจะใช้แค่กล้องเดียว
อ๋อกล้องเดียว
ใช่เราจะทำ
โอเคได้เรามันเป็นเขียด
ถูกเราจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายงานแต่งโดยใช้แค่กล้องเดียว
ใช่ โคตร อย่างเท่ครับเย้ จิบชิว
สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ Connect นักศรีราชาครับผมก็
ครับผม
วันนี้ผมมาในธีม
ทีมอะไรครับ
อะไรวะพี่เอิร์ธโชย
ทีมอะไรครับพี่เอิร์ธเอ้ย โห
ก็อากาศค่อนข้างดีครับ ตอนเช้าก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เล็งครับอุ้ยมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้สัส
นี่เดี๋ยว
ตอนนี้นะครับ
มาแล้ว
นัดกู7 โมงนะครับเดี๋ยวนะครับมาอยู่
ตอนนี้กี่โมงครับ
สวยมาก สวยมากสวยจริงมึงกูตะลึงมาก เฮียนี่มันน้ำตาลหรือเปล่าวะไม่น่าใช่นะ เขาเปลี่ยนคนมาหรือเปล่า เปลี่ยนคนมาหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยผ้าผิวอ่ะ อุ้ยดูผ้าผิว เขาไม่ให้กูเห็นชุดด้วยเขาบอกเซอร์ไพรส์ เยตรูเยตรูเอ้ย ตั้งใจลดความอ้วนเพื่อสิ่งนี้ ฮิฮิ ฮิฮิ เอ้ยเขากำลังจะเต้นรำกลางแสงแดดกันนะเขากำลังจะหมุนแล้ว bro ฮัชชา เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยน้ำตาลมึงสวยมากวันนี้เอาจริง ที่สุดอะ
เดินเดินเรียงกันน่ารักน่ารัก หมุนหากันหน่อยน่ารักน่ารักหมุนไป
เฮ้ย ผ้ามันต้านลมจริงๆว่ะ ผ้ามันต้านลมจริงๆว่ะ เอ้ยสุดยอดไปเลย เซฮาย นี่ฮะเจ้าตัวการครับ เจ้าตัวต้นเรื่อง
พี่เต้ตรงนี้ผมนะพี่เต้ ทั้งคู่มองตากันหน่อยจ้ามองตากัน
วันนี้เราจะมาดูฝีมือการดริฟ กาแฟนะครับ ของพี่เย็นและทีมงานนะครับผม ได้แล้วพี่เย็นมานี่มาแล้ว ดูจากการบดและ การจับกาอาการเป็นไงครับ
ได้เลยครับ
อ้าวนี่ได้กินยังครับเนี่ย
รออยู่ครับ
โอเค นี่ดูจากการถือกาครับ ตอนนี้ผมอยากให้กล้องแบบ รับกลิ่นได้ครับว่ามันหอมจัดนะครับ
หอมจัด
หอมจัด
หอมหมด
นี่แล้วมีดนตรีฟังแบบชิลจัดด้วยครับชิลจัด อะไรครับอันนี้คุณได้รับหน้าที่
วันนี้กูได้รับหน้าที่เป็นเถ้าแก่ กูไม่เคยได้รับหน้าที่นี้มา แล้วกูก็ไม่เคยคิดด้วยว่า
กูจะแก่
กูจะได้เป็น
อันนี้คือเถ้าแก่เอ้ยไม่ใช่เถ้าแก่
งานลูกชายครับลูกชาย เหนื่อยชิบหายจะมาคืนแล้ว
สบายชิว
นี่ครับ ว่าที่
ที่ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะใช่ค่ะทีมเจ้าบ่าว
ทีมเจ้าบ่าวครับทีมเจ้าบ่าว
โอบลูกหน่อยจ้ะแม่ แม่เอามือลงกับแสง
เอาหน่อยเร็วเจ้าบ่าวโหเองนะครับ เฮ้ยอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ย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 
แม่งโหเอง
เด็กนี่เต้นบีบอยป่ะนะ
ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนนี้เป็นล้านหากันยังไม่เจอ
หิวกาแฟ เอากาแฟหน่อยเอาปะ
เข้าไปกอดคุณแม่แน่นๆเลยค่ะ
โอเคครับ
มองตามองตาบ้างเจ้าสาวมองหรือยังมองบ้างอะไรบ้างจะไหว้ไหนล่ะจะไหว้อกหรือจะไหว้ไหนแล้วแต่นะไม่ได้บอก แต่1 2 3ต้องไหว้แล้วไหว้ค้างเอาไว้กล้องแบบเยอะมากวันนี้ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเพื่อคุณโดยเฉพาะวันนี้1 2 3 นี่
ยินดีต้อนรับสู่งานของผมเองเฮียอะไรวะเนี่ย สัมภาษณ์ช่างภาพเราดูครับรู้สึกยังไงครับ
ดีครับมีความสุขครับก็ขอให้คุณโชคดีครับแล้วคุณก็รู้ว่างานเป็นขอให้ ชีวิตมันเต็มไปด้วยความสุข
อันนี้นะครับจะเป็นเท่าแก่ของเราเอ้ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่รับไหว้ของเราคนแรกนะครับ
บอกเลยว่าปิดท้ายฉันเรียกคุณแน่ค่ะ คุณบูเชิญรับไหว้ค่ะ
ผมจะบอกให้นะครับว่าคนเนี้ย มาเพื่อกินอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ไม่มาถ่ายงานครับขี้เกียจครับ
มาถ่ายใครครับ
มาถ่ายเมียครับ
เย้ สวัสดีครับพูดภาษาอินเดียให้ฟังหน่อยครับ
สมาลาโตย
ส
มาลาตี
จุดไฟต้องมาแล้วแหละ
จุดไฟเส
เอาใหม่เอาใหม่นะพี่เอาใหม่นะอ้าวฮึบ
สมาลาโตยสมาลาตี
ฮึบ ได้รสชาติของอะไรครับ
ลิ้นชาอยู่ร้อนเมื่อกี้
ไม่มีใครต้องใกล้กันเลยเนี่ย
ดีครับ1 2 3ดี เรื่อยๆเลยโอเคดีครับดีครับดีนั่นแหละ
ดีครับดีจริง
ดีจริงน้องผมเพิ่งบอกว่าดีจริง
ดีจริงพี่โคตรสวย
ดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
พี่บูไอ้ของจริง
พี่บูไป
ขอที สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวลิ้นนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มเลยคนนี้ครับ
โอ้ผมไม่เป็นครับต้องส่งพี่ชายผมไปปึ๊บ
อันนี้ตอนที่ยังไม่กินกาแฟครับตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับพอกินกาแฟแล้วจะเปลี่ยน
พอกิน ครับตอนนี้กำลังจะเข้าไปถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
เจ้าสาวเรียกเราถ่ายรูปแล้ว
ใช่ครับผม
ถึงคิวเราแล้วครับ
ชนครับ
สนุกวะสนุกวะตั้งแก่คือต้องใหม่อ่ะโดนหน้าโดนนะ
เดดฟ้าเปลี่ยนผ้าหน่อยดีเดดฟ้า เดดฟ้ายิ้มสวยๆหน่อยแล้ว
โอเคครับ
เล่นไม้เล่นมือหน่อยแล้วเกดแล้ว เจ้าสาวคนไหนงงไปหมดแล้ว เจ้าสาวคือใครงงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่บูก็เราจริง
เฮ้ยเฮียเอ้ยแล้วขยันซะด้วย
ขอชื่อตัวเองโดยใช้ลิ้นหน่อยครับ
โอ้โห
2 3ชี้บ่าวสาวหน่อยดิ สาวโชว์แหวนหน่อยเพื่อนๆพี่ชายนิดนึงจ้า1 2 3ขอบคุณครับ
เอาพี่ตั้มขวางเขาอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่